DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่ออุตสาหกรรมเกมทั่วโลกเติบโตแบบฉุดไม่อยู่ กีฬา e-sport กลายเป็นธุรกิจดาวรุ่งดวงใหม่ ผู้ประกอบการไทยจะคว้าโอกาสในตลาดมูลค่า 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐนี้ได้อย่างไร ไปหาคำตอบกับดิฉันเพลินพินิตรมรนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการค่ะ แม้ว่าในปี 2563 ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการระบาดของโควิด -19 อย่างหนัก จนส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ แต่เชื่อไหมคะ มีอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเติบโตสวนกระแสค่ะ อุตสาหกรรมนั้นนะคะ ก็คืออุตสาหกรรมเกมนั่นเองค่ะ เป็นอุตสาหกรรมนะคะที่เรียกได้ว่าสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงที่มีมาตรการล็อกดาวน์นะคะ ที่ได้เร่งการเติบโตของอุตสาหกรรมเกมทั่วโลกแบบก้าวกระโดดในทุกแพลตฟอร์มนะคะ มีบริษัทวิเคราะห์อุตสาหกรรมเกมนะคะ ที่ชื่อว่า Newzoo เขารายงานมูลค่าอุตสาหกรรมเกมทั่วโลกในปีที่ผ่านมานะคะ หรือว่าปี 63 เนี่ยว่ามีมูลค่าสูงถึง 177,800 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ โอ้โห ตัวเลขนี้ขออนุญาตคูณ 30 แล้วกันนะคะ เป็นมูลค่าไทยบาทเนี่ยนะคะ 5,334,000 ล้านล้านบาท โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ ตัวเลขนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 23.1% ค่ะ แล้วก็เป็นอัตราการเติบโตที่สูงเป็นประวัติการณ์นะคะ นิวซูเนี่ยเขายังคาดการณ์ต่ออีกว่า แม้ว่าปี 64 เนี่ยตลาดอาจจะไม่พุ่งทะยานแบบปีที่แล้วนะคะ หมายถึงสถานการณ์ในปีนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมว่าอุตสาหกรรมเกมจะยังเติบโตต่อไปค่ะ ในปี 2565 หรือว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีมูลค่าเติบโตสูงถึง 204,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็คือ 6 ล้านล้านบาท โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ อุตสาหกรรมนี้เรียกว่าต้องจับตามองนะคะ ปัจจัยหนึ่งค่ะที่ส่งผลต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมเกมก็คือกีฬา e-sport นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังรู้จักใช่ไหมคะว่า e-sport คืออะไร กีฬา e-sport เนี่ยนะคะก็มุ่งเน้นไปที่การแข่งขันค่ะ ซึ่งมีความใกล้เคียงกันกับกีฬาทั่วไปแบบทุกประการนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงของการระบาดโควิดเนี่ยผู้ชมทั่วโลกนะคะ เขาไม่สามารถไปเชียร์ที่สนามกีฬาได้นะ รวมถึงกีฬาระดับโลกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล NBA นะคะ หรือว่า PGA Tour เนี่ยจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการแข่งขันนะคะ เพื่อที่จะลดการแพร่ระบาดเนี่ยทำให้ผู้ชมนะคะ เขาก็มองหาค่ะ Entertainment ในรูปแบบใหม่ในช่องทางอื่นๆนะคะ แล้วกีฬา e-sport ก็จึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะคะ ของคนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะความนิยมในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยนะคะ นอกจากจะดึงดูดนักลงทุนแล้วเนี่ยนะคะ ยังเปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นๆ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ อย่างเช่นนะคะ เคสที่เราเลือกมาค่ะ คือการประยุกต์เอาแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะ มา โฆษณาหรือว่าสร้างความบันเทิงแบบใหม่ๆ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะ ก็คือการจัด Virtual Concert นั่นเองนะคะเขาจัด Virtual Concert ขึ้นในเกม Fortnite นะคะของนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังค่ะ อย่าง Travis Scott นะคะแล้วก็ดีเจเพลงอิเล็กทรอนิกส์ Marshmello ค่ะ เรียกได้ว่าสร้างกระแสใหม่นะคะ เกิดเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ให้กับวงการดนตรีนะคะ เพราะว่าใน Virtual Concert ครั้งนี้เนี่ยนะคะ มีจำนวนผู้เข้าชมพร้อมกันนะคะ ทะลุเกิน 10 ล้านคนอีกด้วยค่ะ โอ้โห เรียกว่าประมาทไม่ได้นะคะ อุตสาหกรรมเกมเนี่ยมีความคึกคักเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะ ว่าภายหลังวิกฤตโควิดเนี่ยวงการต่างๆเนี่ยจะมีการนำเอาเกมมาประยุกต์ใช้มากขึ้นค่ะ ก็เมื่อกล่าวถึงตลาดที่ได้รับความสนใจนะคะ เพราะว่ามีมูลค่าตลาดเกมเกินครึ่งของโลกในขณะนี้เนี่ยหนีไม่พ้นนะคะ ตลาดใกล้บ้านเราเองค่ะ ตลาดเอเชียแปซิฟิกค่ะ โดยเจ้าตลาดนะคะ ผู้นำเนี่ยอย่างประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีนะคะ 3 ประเทศนี้นะคะ จับตาดูให้ดีนะคะ เขามีอัตราการเติบโตสูงสุดอยู่ที่เกมบนมือถือค่ะ แล้วก็มีอัตราการเติบโตถึง 20-22% ต่อปี รวมทั้งตลาด e-sport ก็เติบโตสูงถึง 22-25% ต่อปีด้วยค่ะ สำนักงานพาณิชย์ในต่างประเทศณเมืองชิงต่าวค่ะ รายงานมานะคะว่าอุตสาหกรรมเกมในประเทศจีนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกในแง่รายได้ในปีที่แล้วนะคะ มีมูลค่าสูงถึง 1.28 ล้านล้านบาทค่ะ ก็เรียกได้ว่าเกือบ 20% ของตลาดโลกเลยนะคะ ที่เราได้คำนวณกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละ 20.7 ค่ะ แล้วเชื่อไหมคะ มีจำนวนผู้เล่นเกมมากถึง 665 ล้านคนค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะคะ มีบริษัทเกมที่จดทะเบียนใหม่มากถึง 22,000 บริษัทค่ะ ก็เฉลี่ยแล้วนะคะ คิดว่าวันหนึ่งมี 122 บริษัทมาจดทะเบียนนะคะ ต่อวันนะคะ แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าอุตสาหกรรมเกมของจีนเนี่ยมีกำลังในด้านของต้นทุน แล้วเขาก็มีความพร้อมในด้านของการผลิตด้วยค่ะทำให้ตอนนี้นะคะ อุตสาหกรรมเกมของจีนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ แล้วก็ภาคเอกชนในการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเกมนะคะ การส่งเสริมความรู้นะคะ ส่งเสริมให้มีผู้เล่นเกมมากขึ้น สิ่งเหล่านี้นะคะ ช่วยให้เกิดการพัฒนาของอุตสาหกรรมเกมภายในประเทศอย่างก้าวกระโดดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการสร้างความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านเกมจากต่างประเทศอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น บริษัท Tencent เนี่ยนะคะ ได้ร่วมมือกับบริษัท Pokemon Company ค่ะ เขาเปิดตัวเกม Pokemon Unite เช่นเดียวกันกับบริษัท NetEase นะคะ ที่ได้ร่วมกับบริษัท Activision Blizzard นะคะ เขาเป็นผู้พัฒนาเกมมือถือที่ชื่อว่า Diablo Immortal นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าการส่งเสริมการลงทุนอย่างเต็มที่นี้เองเนี่ยนะคะเนื่องจากเกมเป็นธุรกิจบริการที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศได้เป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่การเดินทางระหว่างประเทศยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะในส่วนของประเทศเกาหลีนะคะซึ่งก็มีมูลค่าตลาดเกมเป็นอันดับ 4 ของโลกค่ะมีข้อมูลนะคะจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงโซลค่ะมีรายงานถึงนโยบายของรัฐบาลเกาหลีนะคะที่มุ่งเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมให้เป็นกลไกขับเคลื่อนใหม่ค่ะโดยคาดว่าจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นระบบเศรษฐกิจออนไลน์หรือว่า online economy ในช่วง post covid นี้ค่ะโอ้โหอันนี้ต้องขีดเส้นใต้นะคะมีคำศัพท์ใหม่มาอีกแล้วนะคะ online economy คืออะไรนะคะโดยรัฐบาลเนี่ยนะคะเขาวางเป้าหมายอุตสาหกรรมเกมเอาไว้ว่าภายในปี 2567 อีกประมาณสัก 3 ปีเนี่ยนะคะจะสามารถสร้างยอดขายได้ถึง 16.7 พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะและจะสามารถเพิ่มยอดส่งออกได้ถึง 9.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ พร้อมกับสร้างตำแหน่งงานนะคะสร้างงานสร้างอาชีพได้มากกว่า 102,000 ตำแหน่งค่ะทั้งนี้นะคะรัฐบาลเกาหลีเองยังได้ตระหนักถึงศักยภาพของอุตสาหกรรม e-sport ค่ะ ด้วยการจัด PC Bank นะคะหรือว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หลายแห่งค่ะให้เป็นสถานที่สำหรับ e-sport อีกด้วยแล้วก็จะเป็นศูนย์กลางที่รวมนักเล่นเกมมือสมัครเล่นรวมทั้งในปีนี้นะคะรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยจะร่วมมือกับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะและญี่ปุ่นค่ะจัดการแข่งขัน e-sport ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยซึ่งถึงแม้การแพร่ระบาดของโควิดยังไม่สิ้นสุดเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันแต่อย่างใดนะคะเพราะว่า e-sport เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเกมออนไลน์นะคะกลับมากันนะคะที่อุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าก็เติบโตขึ้นมากเช่นกันค่ะปัจจุบันเนี่ยนะคะมีคนไทยเล่นเกมมากถึง 27.8 ล้านคนโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยนะคะเขาได้เปิดเผยผลสำรวจค่ะว่าในปี 2563 ที่ผ่านมาอุตสาหกรรมเกมในไทยมีมูลค่าถึง 29,000 ล้านบาทค่ะขยายตัวประมาณ 14-15% นะคะจากปี 2562 เนื่องมาจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะคะแล้วในขณะที่ปีนี้ค่ะปี 2564 นะคะมีการคาดการณ์ว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมเกมจะเติบโตต่อเนื่องมาอยู่ที่ระดับ 33,000 ล้านบาทค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะประเทศไทยมีอัตราการเติบโตในอุตสาหกรรมเกมเป็นอันดับที่ 2 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งถือว่าเป็นภูมิภาคนะคะที่มีอัตราการเติบโตมากเป็นอันดับ 2 ของโลกค่ะ โดยแพลตฟอร์มมือถือนะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ ขณะเดียวกันนะคะความนิยมของกีฬา e-sport กลายเป็นธุรกิจดาวรุ่งที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็สร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาลจากการโฆษณาและการลงทุนจากธุรกิจอื่นๆด้วยอย่างไรก็ดีค่ะในมูลค่าตลาดเกมของไทยกว่า 20,000 ล้านนั้นเนี่ยนะคะนับว่ามีสัดส่วนของเกมที่ถูกผลิตโดยฝีมือคนไทยน้อยมากค่ะเนื่องจากประเทศไทยเองเนี่ยนะคะยังมีข้อจำกัดในด้านของต้นทุนการผลิตแล้วก็ยังมีนักพัฒนาเกมที่ยังไม่มากพอนะคะที่จะรองรับอุตสาหกรรมเกมบ้านเราค่ะ แต่ว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ เราเริ่มเห็นสัญญาณนะคะ เราเริ่มเห็นศักยภาพที่เติบโตขึ้นเป็นอย่างมากของผู้ประกอบการไทยนะคะ ที่มีการขยับตัวจากการรับจ้างผลิตนะคะ มาเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้ส่งออกเองค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะ บริษัท Yggdrasil Group นะคะ ที่เดิมเนี่ยเขาเป็นผู้รับจ้างผลิตหรือว่าเป็น OEM เนี่ยนะคะ ให้กับบริษัทเกมต่างชาตินะคะ แต่ตอนนี้เขาได้ลุกขึ้นมาผลิตเกมผีสัญชาติไทยนะคะที่มีชื่อว่า Home Sweet Home ค่ะ ผลงานชิ้นแรกของบริษัทเนี่ยเรียกได้ว่ามีกระแสตอบรับดีเกินคาดนะคะ แล้วก็โด่งดังนะคะในตลาดเอเชีย ทั้งในประเทศจีน เกาหลีและญี่ปุ่น กวาดรายได้ไปเกือบ 40 ล้านบาทนะคะสำหรับเกมชิ้นนี้นะคะสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงโซลเนี่ยนะคะ ก็ยังเห็นว่าอุตสาหกรรมเกมของไทยเนี่ยนับว่ามีศักยภาพแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเข้าสู่ตลาดเกาหลีใต้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมในมือถือ การออกแบบตัว character ในเกมต่างๆ แบบ outsource นะคะเขาก็มีข้อแนะนำนะคะ ให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ย ต้องเข้าร่วมงานแสดงสินค้าและธุรกิจเกมที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีนะคะ นั่นก็คืองานที่มีชื่อว่า G-Star ณ เมืองปูซานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะมีโอกาสได้นำเสนอผลงานตัวเองเนี่ยนะคะ ให้แก่นักธุรกิจทั้งในเกาหลีแล้วก็จากต่างประเทศด้วยนะคะ ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ที่สำคัญนะคะในงานนี้เป็นเวทีที่ทำให้เกิดการเจรจาธุรกิจเกิดขึ้นได้อีกด้วยนะคะ รวมทั้งควรที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเจรจาการค้าออนไลน์นะคะ ที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานคีต้านะคะ แล้วก็โคทราที่เขาจะช่วยสรรหาคู่ค้าทางธุรกิจในเกาหลีให้ได้มาเจอกับเราได้อีกทางหนึ่งอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทาง DITP หรือว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเองเนี่ยยังร่วมส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมของไทยเนี่ยนะคะไปสู่เวทีโลกเลยค่ะ ด้วยการจัดกิจกรรมการเจรจาจับคู่ธุรกิจ หรือว่า Business Matching นะคะมาอย่างต่อเนื่อง จัดขึ้นนะคะในงานที่มีชื่อว่า BIDC นะคะหรือว่า Bangkok International Digital Content Festival ค่ะ จัดต่อเนื่องค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะคะ โดยภายในงานนี้นะคะจะมีการดึงเอาผู้ประกอบการชั้นนำของไทยนะคะในด้านของ Digital Content นะคะธุรกิจเกม แอนิเมชันแล้วก็ Character Design เทคโนโลยี CG VFX แล้วก็ e-learning เนี่ยนะคะมารวมกันนะคะเพื่อสร้างโอกาสให้เกิดการเจรจาธุรกิจค่ะ สร้างเครือข่ายทางการค้ากับบริษัทดิจิทัลชั้นนำจากทั่วโลก แล้วก็กิจกรรมที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะทำให้เราได้เห็นทิศทางของประเภทสินค้าและบริการนะคะที่ผู้ประกอบการต่างชาติให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ก็คือบริการด้าน Animation Outsourcing Service ค่ะ ด้าน Animation Co-production and Character Licensing นะคะ แล้วก็ด้าน Game Development and Game Outsourcing Service ค่ะ ก็เห็นได้นะคะว่าตลาดเกมทั่วโลกเนี่ยมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนค่ะ และนั่นย่อมหมายถึงโอกาสที่ผู้ประกอบการไทยจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางการค้าใหม่ๆได้เช่นกันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเต็มอิ่มนะคะกับธุรกิจเกม ธุรกิจe-sport นะคะ วันนี้เราหมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ สามารถติดตามฟังพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าของเราได้ทั้ง 6 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud Spotify Anchor Apple Podcast Google Podcast และล่าสุด YouTube ค่ะ โดยเราจะ on air ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ สามารถกด subscribe กันได้ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับประเด็นน่าสนใจในเรื่องของงานออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจใน EP หน้าสำหรับวันนี้ดิฉันเพลินพินิจตรมรต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ